โอ้โหเอาว่ะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ มาพบกับช่องโอมธนวัฒน์นะครับ
ไม่ใช่ วันนี้จะไปไหนกันนะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันครับไปเที่ยวลาดลี แล้วเราก็เอาคลิปเนี้ยไปใส่ในคลิปสวนสัตว์ลาดลีนะ
ใช่คลิปแล้วเลย
ครับ
ถอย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 กันห้องเนี่ย
อ๋อไม่แน่ใจว่าล็อกห้องหรือยัง
โอเคครับ ล็อกเรียบร้อย
เอ้ยแต่แบบภาพมันคมมากเลย
วันนี้ก็จะไป
บางนา
อ๋อ
อย่าลืมนะครับคิดถึงกัน บางนา
วันนี้ไปทำอะไรบางนานี่
วันนี้ไปเอาของ
อ๋อไปเอาของ
พวก กันสั่น ไม้
อืม
พวกนั้นอุปกรณ์ ที่
อืม
จะมาถ่ายหนัง รอไว้นู่นนะลืมเอากลับมา
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายหนังกัน
ใช่ ถ่ายหนังของแคทฟิล์ม นี่ก็ทำมาของโอมอ่ะของโอม โอมน่าจะปี ที่สี่ได้ละ
อืม
แต่คือแบบส่งสิ้นเดือนนี้บทอะมี แล้วก็มันก็จะแชร์กันนะ
อืม
ก็ไม่รู้จะเริ่มทำตอนไหนนะครับ ฝากถึงน้องครีมด้วยนะฮะจะมาตอนไหนทำตอนไหนครับบอกนะครับ
ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของรายการในช่องโอมธนวัฒน์นะครับ
ใช่ครับ
ในรีวิวอุปกรณ์ที่ใช้ถ่าย ใช้เป็นอะไร
<laughs> อุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายก็คือ GoPro 7 Black นะครับ
อืม
ตัวเดียวเลยไม่มี
ไม่ไม่มีเลย
เสียงเข้าเครื่องอะไรก็เสียงเต็มไปหมดเลยก็พยายามจะพูดให้ดัง
อืม
แต่เสียงมันรับดีมาก
มันรับดีอยู่แล้วใช่ไหม
เสียงนกเสียงกานี่เต็มไปหมด
มันเอามาหมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปบางนาประมาณถ้ารถไม่ติดก็ราวๆชั่วโมงครึ่งถึงอยู่แล้วพอขึ้นทางด่วนพระราม 2นะครับ
ครับ ใช่
ไว้เจอกันที่ออฟฟิศบางนาแล้วเราว่าจะมีใครอยู่บ้าง นะครับโอเคครับไปแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับเราไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าครับ
เอาไม่รู้กันหรอ
ไม่จะกลับมาแล้ว
รอบที่แล้วกู เธอนั่งก่อนก็ได้ นั่งเลย
ฝั่งนี้ก็ได้
นี้ก็ได้ กูเลย 55 แล้วอ่ะจะร้องไห้ขอไม่บอกตัวเลขนะคะ
เวลาไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้นแต่ว่าปีหน้าก็
ตอนนี้เราก็ ออกจาก H8 แล้ว
ออกไปเร็ว
ครับ
เราก็ กลับบ้านกันนะครับ
ครับ จะถามว่าเข้าทำอะไรที่ H8 ให้ไปดูที่ช่องนี้ครับโอมธนวัฒน์ครับ
โอมธนวัฒน์ครับ รับบัตรคืนทางออก
ขึ้นทางด่วนที่นี่บ่อยไหมครับ
ถ้าไปกลับก็บ่อยบ่อยอยู่ครับ
อืมพี่คอมเบอร์กี้เขาชื่ออะไร
เขาชื่อสุรีครับพี่สุรีเขาจะใจดีมากเลยครับ
ทำไมครับ
คนผ่านไปผ่านมาก็ยื่นบัตรให้หมดเลย
อ๋อแน่นอนครับเขาชอบเป็นคนชอบแจกครับ
ใช่ แจกบัตรนะครับ แจกมวยครับ ถ้าพี่สุรีฟังอยู่นะครับหรือว่าดูช่องนี้ครับ
ครับ
ผมล้อเล่นนะครับ
สรุป EP นี้ก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆครับ
ถ้าใครอยากรู้อะไรก็ไปดูที่ช่องโอมธนวัฒน์นะครับ
ห้องโอมนะครับว่าเขาเข้าไปทำอะไรใน H8
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามต่อ
นี่นะครับ ครับ
แต่คลิปพรุ่งนี้จะได้ดูตอนไหนอีกทีนึงก็
อีกปีถัดไปครับ โอเคครับจบก่อนอันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ จุ๊บๆครับ
ปิดท้องฟ้าปิดท้องฟ้า
โอ้สว่างสว่าง เออแก่ลงแก่ลงเออ
ไม่รู้